กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Vintage Hit Song ตามที่เกริ่นไว้ค่ะ คือ พระนามของสมเด็จพระพันพรรษายาเจ้า <laughs> โทษค่ะ พระนามของสมเด็จพระพันพรรษา ทรงมีพระนามใดบ้าง สมเด็จพระศรีสวรินทิรา บรมราชเทวี พระพันพรรษา อัยกาเจ้า นับเป็นเจ้านายที่ทรงมีพระนามมากพระองค์หนึ่ง โดยมีพระนามทางการ 7 พระนาม และพระนามที่ไม่เป็นทางการอีก 4 พระนาม รวมเป็น 11 พระนาม จนถึงกับมีรับสั่งว่า จนจะจำชื่อตัวเองไม่ได้ พระนามทั้ง 7 พระนาม มีลำดับดังนี้นะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 4 พระองค์ทรงได้รับพระราชทานพระราชหัตถเลขาตั้งพระนามจากสมเด็จพระบรม ชนกนาถ ว่า พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าสว่างวัฒนา เมื่อรัชกาลที่ 4 สวรรคต พระฐานันดรศักดิ์ของพระองค์ก็เปลี่ยนจาก พระเจ้าลูกเธอเป็นพระเจ้าน้องยันเป็นพระเจ้า น้องนางเธอต้นรัชกาลที่ 5 จึงทรงได้รับการเฉลิมพระนามาภิไธยมีพระนามว่าพระเจ้าน้องเธอ พระองค์เจ้าสว่างวัฒนา พักสักครู่นะคะ